สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Zombie Frontier สาม นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกันต่อในส่วนของ DLC Dead Island นะครับ ด่านที่ สิบหกถึงยี่สิบ นะครับ เราก็ไปกันเลยครับ โอ้ย เดี๋ยว ช่วงนี้ก็ลุยด่านไอ้นี่อยู่นะครับ อะไรไอ้ทอมมงทอมมี่กันนะ มึงนี่แม่งก็แบบ มาแบบไม่พักไม่ผ่อนกันเลยนะพวกมึงเนี่ย อือหือ โอเคครับ เราก็ไปต่อกันด่านที่เดี๋ยว สิบเจ็ดนะครับ กูกดซอยยิกๆกันเลยทีเดียว อืมมา ย่องแบบ มีวิชาหลบกระสุนเลยไงว่ามันเฉียวเฉียวอยู่ <laughs> แม่เห็นแล้วหัวร้อน เอาเฮ้ยแม่ จะเฉียวไปในนักหนา อยู่ดีวิ่งไปหาตีนเออคนเนาะคน เอาเข้าไปแบบเต็มเต็มหัวเลยแล้วกัน นี่ดีนะเป็นน้ำใสๆนี่ถ้าเป็นน้ำขาวขุ่นข้นนี่มันใช่แน่ๆเลย นมข้นหวานครับนมข้นหวานแม่จะคิดลึกจะคิดลึก ยิงทีนี่เหนียวเนอะเลยนมข้นหวาน ไปครับแล้วก็ไปต่อกันด่านที่สิบแปดนะครับ รู้นะคิดอะไรกันอยู่ข้นๆหวานๆเนี่ย ก็บอกแล้วว่ามันนมข้นหวาน เนี่ยถ้ายิงขาวขุ่นข้นนี่ใช่เลย กินขนมปังนี่อร่อยเลย อือหืออือหือแอนได้แน่นแน่นมากน้อง ขอยิงหัวทีเถอะ มึงจะเดินปัดชวัดเฉวียนไปทำไมวะเนี่ย อือหือขอยิงหัวที ขอยิงหัวทีอือ เอาหมดแล้วเหรอกูนึกว่ามีต่อ <laughs> เดี๋ยว ไม่ได้คิดว่ามันจะสั้นขนาดนี้ นะครับเราก็ไปต่อกันด่านที่สิบเก้าเลยนะครับ รีบเคลียร์ครับโอ้ย เอาเลยเลย โอ้โหแขกมารอพบ แหมกางเกงในสีแดงนะ แดงแรงฤทธิ์ใช่ไหม โอ้เดี๋ยวนะครับอันนี้ โอเคครับเราก็ไปต่อกันด่านที่ยี่สิบเลยนะครับ ได้เสร็จของ ส่วนนี้ โอเค โอ้ย หัวร้อนเกมมิ่ง โอ้ยเฮียแม่งสองตัวซ้อนกันมาโอ้โห ตกใจเลยเมื่อกี้ โอ้ตีนเพียบ อีป้านี่มาจากไหนเนี่ย <laughs> แหมป้า โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับ Zombie Frontier สาม นะครับในส่วนของ DLC Dead Island นะครับด่านที่ สิบหกถึงยี่สิบ ครับ เป็นไงครับก็ก็สนุกดีนะ แบบเออเห็น ซอมบี้ใส่ทูพีซด้วยอะไรเงี้ยเออมันก็ ทำให้ยิงแบบเออสบายตาดีนะครับ ก็ลองไปหาโหลดกันเล่นดูนะครับถึงมันจะเก่าแล้วก็ใช้ได้อยู่ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้าอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกสนุกพี่จะเอามาเล่นให้ดูกันนะครับยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ